จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าผมกับแล็กซี่นั้นสร้างฐานลับใน map Steal a Brainrot เพื่อเอาตัวรอดจากชายชุดดำสุดหลอนที่กำลังตามล่าพวกเรา โดย Steal a Brainrot เรานั้นจะอยู่ใน Roblox Studio นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถแก้ไขบ้านได้ ในหนึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยถ้าเกิดหมดเวลาแล้ว ปีศาจชายชุดดำจะออกมาล่าพวกเราเว้ยเพื่อน
เราจะต้องหนีจากมันใช่ไหม
ตอนนี้เวลาเริ่มแล้วนะครับ มึงมีแผนว่าจะสร้างบ้านไว้ยังไงวะ
กูจะสร้างข้างหลังนี่แหละเจาะพื้นลงไปเลยเป็นรูเล็กๆไม่ใหญ่มากเว้ย
ซึ่งของผมนะแต่ผมว่าผมจะสร้างไว้บ้านหลังนี้เลยนะครับชายชุดดำเนี่ยจะออกจากทางออกตรงนี้นะยังไงก็เจอแน่นะครับถ้าเกิดเขาเช็คทุกบ้านผมเลยว่าผมเนี่ยจะเจาะต้นเสานี่เลยเป็นทางลงบ้านเรา ของผมตอนนี้เป็นเสาถ้าลงไป เฮ้ย ตกแบบเลย <laughs> ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำพื้นรองรับนะ
กูเจอของเล่นนี้ว่ะเขาวงกตให้ฆาตกรเดินลงมาแล้วก็มาเดินเขาวงกตต่อ
มึงจะสร้างเขาวงกตใต้ฐานเหรอ
ลงมาปุ๊บต้องเล่นเขาวงกตต่อ
เดี๋ยวพวกเราจะสร้างฐานนะครับแบบมีบ้านเอาไว้เอาตัวรอดเอาไว้ซ่อนตัวกล้องจรปงกจรปิด
แต่ว่านั่งชิลรอฆาตกรมาอะไรเงี้ย
นั่งชิวได้เลย
อยากลอง test ว่ะจะตก map ปะวะเฮ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก กูเอาตัวอะไรมาวางไม่รู้มันเดินไล่กูด้วยไอ้เหี้ยไอ้ปอยเหี้ยกูโดนตัวเหี้ยอะไรกูไล่เนี่ยมันตะโกนหกเจ็ดใส่กูเนี่ย
แล้วผมว่าผมจะต้องทำฐานไว้ใต้นี้นะครับเป็นที่พักของบ้านเรานะจะมีความแบบเป็นค่ายทหารนิดนึงเหลือพวกเราไปตกแต่งฐานให้ออกมาดูดีนะครับใส่พวกเก้าอี้ที่นอนหรือว่ากล้องวงจรปิดลงไปเพราะว่าเราสามารถส่องคนร้ายได้เวลาเหลืออีกแค่สิบเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับเลยไม่ได้ทำกับดักเลยตูมต้องรีบตกแต่งละผมว่าที่นอนเนี่ยจำเป็นนะครับสำหรับฐานเรามีที่นอนว่าน้อง
ลุย กูเป็นโซฟาเลยกูนอนบนโซฟา
เนี่ยติดตั้งทีวีแหละนอนดูกล้องวงจรปิดเลยนะครับนี่โอ้โหไอตูมชิวจัดอะบอกเลยเพื่อนอย่าลืมนะ My Snack นะครับไม่ใช่สปอนเซอร์แต่สปอนเซอร์เราคือ Bew pakorn Shop นะครับตัวละคร Brainrot
Grow Garden
เก้าสิบเก้า Night นะครับมีหมดเลยใครสนใจก็กดลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับของผมน่าจะประมาณนี้นะครับฐานลับเราที่ปลอดภัยนะเหลือแค่สิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับฐานพวกผมเฮ้ยเร็วกับดักเร็วเพื่อนให้ฆาตกรเสียเวลาที่สุดเท่าที่จะทำได้
ง่ายๆเลยเพื่อนกูเอาเลเซอร์อะวางหลอกๆไว้ก่อนแบบว่าวางให้มันแบบเป็นจุดสนใจอะ
น่าจะต้องมีอะไรที่มันแบบทำให้เขาเสียเวลาเยอะหน่อยเฮ้ยมีกับดักแมงมุมดูถ้าเราไปเหยียบกับดักแมงมุมเรา เอ่อไม่เห็นทำอะไรได้เลยวะกับดักหนูหลอกมันจะเชื่อไหมกับดักหนูถ้าเราเหยียบ อ๋อเหยียบกับดักหนูแล้วตายเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ผมจะเอากับดักหนูไว้ตรงลูกศร <laughs> ลูกศรชี้กับดักหนูมีกับดักกาวด้วยเหรอ กับดักกาวเกรียนจัดอะเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นแผ่นทะลุดินนะครับสร้างไม่เนียนหรือเปล่าแต่พอเดินมาเหยียบปุ๊บติดอะไรที่เสร็จยังเหลือห้านาทีสุดท้ายเพื่อนทางฝั่งของแล็กซี่นั้นก็กำลังเตรียมระเบิดอยู่เพื่อที่จะจัดการชายชุดดำ
มันมีตั้งเวลาด้วยนี่หว่าใช่ไหมถ้ามันตั้งเวลาได้กูเอาเลยนี่ โอ้ตั้งเวลาหลอกโอ้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจากฐานของผมก่อนฐานของผมจะอยู่ต้นเสาบ้านหลังที่สามจากประตูทางออกซึ่งเมื่อลงไปเนี่ยข้างในก็จะมีกับดักกาวกับดักเลเซอร์ก่อนที่จะถึงฐานลับสุดปลอดภัยของเราต่อมาฐานของแล็กซี่นั้นจะอยู่บ้านหลังที่สี่ติดกับเราเลยลงไปใต้ดินตรงนี้นะครับเมื่อลงไปนั้นก็จะเจอกับเขาวงกตปริศนาที่มีทางออกปลอมแปะป้ายคำด่ามีทั้งกับดักเลเซอร์ประตูสังหารก่อนที่จะถึงฐานตัวจริงสุดสบายใจของเขาภายนอกฐานพวกเราเนี่ยก็จะมีพวกกับดักสุดอันตรายต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเกมนะครับเพื่อที่จะหลอกล่อให้ชายชุดดำมาติดและตอนนี้ปีศาจชายชุดดำก็กำลังจะออกล่าแล้วพวกเราน่าจะต้องหนีลงฐานลับก่อนที่เขานั้นจะออกล่ารีบไปเร็วเดินเร็ว
เฮ้ย โอ้มันมาแล้ว
ลงฐานตัวเองนี่เรียบร้อยเพื่อนโอเคโอเค
จะจะเป็นประจำประจำประจำการละ
ไอ้เหี้ยกูตกอ่ะตัวเองไอ้ตัด
<laughs> กูเข้าที่พักแล้ว
ตอนนี้เราประจำที่สองคนแล้วนะห้าสี่สามสองหนึ่งผมปล่อยปีศาจแล้วนะครับทุกคนจับเวลาแล้วยี่สิบนาที
ว้า
เฮ้ ย
เอ้ยจูน้อยอยู่ไหน นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นกับดักมึงโอ้ยไม่ไม่ ไม่เจอกับดักมึงแล้ว
จูน้อย
ปีศาจปีศาจเหยียบกับดักเรานะครับตอนนี้ปีศาจกำลังออกล่าแล้วตัวมันจะเจอเราเปล่าวะ
ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกเฮ้ย
ปีศาจจะฆ่าจูน้อย
ตอนนี้ปีศาจเช็คบ้าน
มันใกล้จุดลงมึงมากเลยน่ะเฮ้ยเห็นป้ายว่ะถ้ามันชี้บ้านหนึ่งเหมือนมันเดินไปแน่เลยว่ะ
ตอน นี้
มันบอกชี้ไปทางนี้ นี่เหรอ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ลูกศรหลอกลวง
รู้ไม่รู้จะเห็นปีเห็นกาวหรือเปล่าเห็นกาวไหมเฮ้ยไม่เห็นกาวไม่เห็นกาว
นี่ไง นี่คืออะไร เอ๊ะ โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย
เห็นแล้ว
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
มันจะติดกาวมันจะติดกาว
โอ้ย ใครเอากาวมาติด โอ้ย ออกได้แล้ว
เหยียบซ้ำหลายทีเสียเวลาจัดเสียเวลาจัดเวลาผ่านมาแล้วสองนาที
โอ้โห ไอ้ปอ
เฮ้ย
มันเดินมาข้างหลัง
ยัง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 มันยังมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
โอ้โหเหี้ยใจหาย
เฮ้ยเกือบแล้วฐานในตัวเกือบโดนเจอ
เดี๋ยวถ้ามันเดินตรงไปนิดนึงเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ฟันคนขายของวะ เสาต้นนี้นะเสาต้นนี้ไอ้หลังมันไม่เห็น เสาต้นนี้
มันไม่เห็นพื้นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นดูยาก
เฮ้ยมันไม่สังเกตพื้น
ดูยากดูยาก
ไปซ่อนอยู่ที่ไหน เอ๊ะ นั่นอะไร มีลูกศร
เสียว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 
ไอ้ไอ้ เฮ้ยมันมันไม่มองขวาเลยเหรอเฮ้ยเออมองขวา
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นลูกศร
คิดว่ามันจะเหยียบเลเซอร์ไหมเฮ้ย
มันจะเหยียบไหมอ่ะเอาดิ ปีศาจ ปีศาจชุดดำ
ปีศาจจะไม่พลาดเป็นรอบที่สอง จะโดดข้าม นี่ มีอะไรเนี่ย เหลือฟ้ายังมีฟ้า อะไรของมันวะ
ทีต้องให้คำใบ้ฆาตกรนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเจอแล้วเจอแน่เฮ้ยเอาละ
โอ้ย
นี่ไง เจอแล้ว เขาวงกต โง่ เฮ้ยมันด่าปีศาจ
ฆาตกร
ไม่ชอบเขาวงกตเลย อุ้ยฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบตาย อ้า
มันไม่
ตายโอ้ย
ขวาลายซ้ายดีเลือกตรงกลางได้ไหม เลือกอุ้ย อุ้ยเลือกตรงกลางได้ ฮ่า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 
เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันรู้มันรู้แล็กซี่ตายก่อนได้เลยแล็กซี่เต็มเป็นเกย์แล้วครับใครตายก่อน
ตายแน่ๆฮ่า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  เล็กซี่เจอแล้วฮ่า
อุ้ยชิบหายแล้ว
ต่อไปก็จูน้อยสินะ
ตอนนี้เหลือแค่ผมนะครับเวลาเหลือสิบสามนาทีหวังว่าฆาตกรจะไม่เห็นเรานะที่เรานั่งกินขนมอยู่ตรงนี้
เล็กซี่ ฮ่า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 จูน้อยอยู่ไหน ไม่บอกงั้นเหรอตายฮ่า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  บ้านกลางงั้นเหรอ
เกือบแล้วนะครับเมื่อกี้เขาเฉียดต้นเสาเราเขาเฉียดต้นเสาเรามากแต่เขาไม่รู้ว่ายังไงนะครับ
อยู่น้อยอยู่ไหน อยู่ไหน อ่ะอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
เราเดินทางมาเกินครึ่งแล้วตอนนี้ ต้นเสา แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วมีศาจเจอทางเรา แย่แล้วแย่แล้วติดเกา ตายได้ไหมตายได้ไหม เด้งตกแบบ เฮ้ยไม่ตกแบบแย่แล้วเฮ้ยแต่เขาอาจจะเจอกับดักประตูมรณะเราเปิดประตูไม่ได้
จูน้อย ปีศาจมาแล้ว จูน้อยจูน้อย
ตัวนี้คืองงประตูเปิดไม่ได้เขาจะสะดอกก้อนได้ไหมจริงๆแล้วประตูอยู่ฝั่งตรงข้าม
จูน้อยออกมา ออกมา ฮ่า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 อุ้ยจูน้อย
เข้ามาแล้ว
จูน้อย คนดำ ฮ่าฮ่าฮ่า
เท่ากับว่าเราแพ้ปีศาจนะครับพวกผมสองคนก็กลายเป็นเกย์ปีศาจไม่กลายเป็นเกย์ละเจอกันคลิปหน้า
ฮ่า ฮ่า Easy.